คนมันติดเยอะเนาะ
ใช่ดิ แล้ว
น่ากลัว
หน้าเพิ่งไปเลเซอร์มาแล้วแบบ แล้วถ้าเขา Lockdown นี่คือจะไป follow up ยังไงวะ
เฮ้ย
แม่งไม่ได้
บ้า แค่หน้านี่ออกกำลังกายก็ไม่ได้ฟิตเนสก็ปิดถ้ามันปิดจริงก็ตาย
เออแล้วผมจะเที่ยวที่ไหนอะ อดเที่ยวดิ
<laughs>
ปกติ
ไม่แต่
อืม
เพิ่งจะได้กลับมาเที่ยวเองเนี่ย
เรื่องหน้ามันสำคัญปะวะแม่งคือ
ไม่ปกติผมเที่ยวไงแล้วก็ได้ดูแลหน้าด้วย
อ่ะตกลงต่อยกันต่อยกันเลย
ซีรีส์ถ่ายกลางปีแล้วมันต้องใช้หน้า
<laughs> ซีรีส์อะไรอ่ะ
แล้วเลเซอร์แล้ว อินพอชไง
ไม่คือผม <laughs> คือผมไปเที่ยวผมก็ต้องใช้หน้าเหมือนกันผมก็ต้องดูแลหน้าเหมือนกันไง
บ้า ไม่ใช่ นี่ก็ต้องใช้หุ่นเนี่ยของมัน ของพี่มันเรื่องก็จิ๋งนึงอะเรื่องเล็กน่ะของเตอร์มันใหญ่ไงใช่ปะ ต้องฟิตหุ่นต้องแบบใหญ่ใหญ่ได้ทั้งหมดเลยทั้ง
อะไรใหญ่
ไม่รู้ว่า
หน้าทั้งตัว เออเมื่อคืนอะ
อืม
ฝัน <laughs> อยู่ดีก็ฝัน พี่เทค
ฝันว่า
ฝันเก่งเรื่องเนี้ย
มันแบบฝันไง ว่าเราก็ปกติก็ดูแลหน้าออกกำลังกายอยู่แล้วใช่ปะ แต่เมื่อคืนแบบมันเดี๋ยวจะโควิดเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่มันก็เลยไม่รู้จะทำยังไงสมมติว่าถ้ามัน Lockdown ก็ไม่รู้จะไปไหนอยู่ดีก็ฝันมาแบบ เจอคลินิกอันหนึ่ง
คือฝันเลยนะ
เออ มันเหมือนแบบไอรอนแมนแหละ
เอาเหรอ
เออแต่มันช่วยแบบเหมือนเหมือนเกาหลีอะจะบอกไม่ถูกอะเคยไปเคยเห็นไหม
พูดเรื่องอะไรอยู่นะ <laughs> ไม่คือ
คลินิกคลินิก
คือจะยังไงว่าไอรอนแมนคลินิก
มันมันคลินิก
คือมันคือคลินิกที่เป็นไอรอน
หรืออะไรไง
เออ
แมนอะไรวะ
นั่นดิ มันจะแบบ
ไม่แต่ตอนนี้คือ
อืม
ดูหนังมากไปเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ดูเดี๋ยวพาไปดูเพราะว่าเดินเห็นพอดีวันเนี้ยข้างล่าง
ไม่แล้ว
เหมือนเดะ
ข้างล่างแล้วทำไมถ้าสมมติว่าเขา Lockdown ขึ้นมาจริงๆอะแล้วมันอยู่ข้างล่างแล้วจะมาได้ไงมันก็
มันก็ไม่ต้องไปคลินิกไง
มันจะไม่ต้องไปได้ไงก็ต้องมาที่นี่อยู่ดีปะ
ก็ เออน่ะเดี๋ยวพาไปดูบอกไม่ถูกมันต้องเห็นของจริงอะ
ไม่คือคุณเห็นในฝันแล้วแต่ว่าจะให้ไปดูด้วยกันเนี่ย
เหมือนกันเด้เลยเห็นในฝันแต่ที่นี่แหละ <laughs> จำได้ จริงๆ
เอาไปเชื่อได้
โอเค
เฮ้ย
เอ้า
มาไม่บอกเลยนะ
วอร์ม
เขามาด้วยกันมาแยกกันเหรอ
เอาไม่รู้เลยนี่มามา
โอ้โห
เฮ้ยไอ้บ้า
เพิ่งมาเหรอ
ไอ้เต้า
ฮะ
เพิ่งมาเหรอ
มานานแล้วไปทำหน้ามา
อ๋อ
ทำอะไรมา
ไปเลเซอร์หน้ามา
อืม
ไหนดูดิ
เป็นรอยเต็มเลย
เดี๋ยวโควิดติดก็อดเลยละ เดี๋ยวพาไป
<coughs> Social distancing นิดนึงเข่าอ่ะ
อ๋อไม่ได้เลยนิดนึง
นะไม่ได้ไม่ได้ติดแล้ว
ใกล้เพื่อนนิดนึงไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
<coughs>
กินหน่อย
เขินนึกเลย
กินเลยกินเลย
ไป
ไปไหน
ไปพาไปดูความฝันไง
ไม่แล้วถ้ามันไม่มีทำไง
มันมีถ้าไม่มี เอ้ย
อะไรอะไร
<laughs> คุยกันอยู่เนี่ย
อ๋อเออว่าไงว่าไงวะ
มีจะไปไหมจะพาไป
พาไปดูอะไรนะเมื่อกี้
ไอ้นั่นไอ้นั่นน่ะ
อะไรหน้ากากอะไรหรืออะไรคลินิกอะไร
ไอ้คลินิก ใช่
มันจะมีจริงปะเนี่ย
อ๋อไอรอนแมนอะนะ
เออมีเดี๋ยวพาไปคือถ้ามีคลินิกนี้นะไม่ต้องไปไหนเลยอยู่บ้านก็หล่อได้สวยได้ จริงๆ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มี
ไป มาไม่มีก็
ถ้าไม่มีอ่ะถ้าไม่มีอ่ะถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีทำยังไง
<laughs> มันมีนะมี
อ่ะ ถ้าไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีอ่ะ
พนันเปล่า
ไม่มีไม่มีเดี๋ยววิดพื้นเลยหมื่นที
เออ
หมื่นดีเลย
ล้าน ล้านเลย
ปั่นจิ้งหรีดอีกสามสิบ
โอ้โหมันมัน
เออ
ที
มันเวอร์มันเวอร์เอาแค่พันที
เออ
อ่ะได้ได้ปั่นจิ้งหรีดถ้าไม่มีปั่นจิ้งหรีดสามสิบคนละ
พอพันทีพอ
ได้
สามสิบ
เดี๋ยวสาม
เลย
ข้างล่างโอเค
คนปั่นเลย
เนี่ยเดี๋ยวปั่นข้างหน้านี้เลย
เออมา
ไม่คือเดี๋ยวนั่งนั่งแป๊บนึงคือถ้าไม่มี
<laughs> ทำไมไม่มีคนเชื่อ
ถ้าถ้าไม่มี คลินิกที่ว่า เดี๋ยวปีเตอร์จะวิดพื้นพันทีบวกกับปั่นจิ้งหรีด
เออ ได้
แต่ถ้ามันมีจริงพวกเราต้องปั่นจิ้งหรีดกลางสยามสามสิบที
โอเค
กลางสยามด้วยอ่ะ
สาธุ
ถ้าไม่มีเนี่ยไปวิดพื้นไป ไปปั่นที่กลางสยาม
เออ
เออ
ได้หมด
เออ
คนเดียวนะ
ฟิตหุ่นรอ
อืม
เออ
เลยนะ
แต่ถ้ามีนะ
เออ
อืมอย่ามาขอ
เฮ้ยปีเตอร์หลอกพอแล้ว
อะไร ไป ไปได้แล้วมาข้างล่างช้ามากนะ
โอเค เฮ้ย social distancing ออกไป
อะไร
เฮ้ยเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยอะไรวะ
เป็นอะไรเนี่ย
ห่างห่าง social distancing
ไปไปไปเดินไปก่อนเลย
หลับตาพาไปเพราะว่าความฝันเนี่ยมันอยู่ชั้นนี้แหละ
ไหนไหนไหน ไหนอยู่ไหน นี่เราก็บ้าเดินตามความฝันมันมาแล้วเนี่ย
ให้ถ่ายก็คือตรงไหน
ไหนคลินิก
ไหนมันมีไหมล่ะ
เนี่ยดู
ไหนคือคลินิก
ตรงนี้
เออ
หน้า
เห็นปะไหนให้เลือก อันไหนเหมือนคลินิกที่สุด
ไม่มี
ไม่มีเหมือนนักที่อ่ะ
ไม่มีเหมือน
นี่อะ อะไรนี่มันไม่ใช่หม้อหุงข้าวนะ
ไหน
เฮ้ย
เนี่ยฝันแบบนี้เลยทุกคนมันคือหน้ากากแบบไอรอนแมนที่ในฝัน
อันนี้เหรอคลินิกที่ว่า
ดู ลีมินโฮ
ลีมินโฮก็พอ
สุดยอด เอออันนี้แหละเดี๋ยวต้องถามพี่เขาก่อนนะครับผมจะพาทุกคนไปลอง
ไม่นี่คือนี่คือคลินิกที่ว่าเหรอ
เออใช่
เนี่ยนะที่ฝันถึง
อ๋อ
ก็นี่แหละ
อันนี้เคยเห็นในนี้ที่เกาหลีเขาใช้
เป็นไง ผมจะหยิบให้ดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มันสุดยอดมากเลยครับมันไม่ใช่หม้อหุงข้าวใช่ไหมบอกพี่เขาหน่อย
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องมาสก์หน้านะคะ
เห็นไหม
ครับ
เป็นเครื่องแสง แอล อี ดี เลย
ก็คือปกติเรามาร์กหน้ากันจะใช้เป็นแผ่นที่เป็นเซรั่มอันนี้ก็คือ
ค่ะ
อ่า
แมสแบบไม่ต้องมีเซรั่มเหรอครับ
ไม่ต้องมีเซรั่มก็ได้
เหมือนในคลินิกที่มันแบบว่าใส่หน้าแล้วมีแสงแสงอะ
เราสามารถใช้
อ๋อ
เครื่องเลเซอร์
แต่ว่านี่น่าจะสุดยอดกว่านะ
ใช่ค่ะ
เครื่องนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
เป็นไง
อืม แต่ว่า
ราคาเบาๆได้อยู่
สุดยอด มีสองแบบในฝันน่ะ
เออ
<laughs> พี่เขาบอกว่าพี่จะเข้าในฝันผมด้วย
เหรอคะ
ใช่
เฮ้ยมันอันนี้เป็นคนในฝันเหรอ
เครื่องเนี้ย
เป็นคนในฝันเหรอ
เท่าไหร่นะพี่ห้าหมื่น
อันนี้ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดเลย สองพันบาท
อ๋อ
เหลืออยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
แล้วถ้าตกเป็นวันอ่ะ
เป็นวันมันจะเฉลี่ยใช้ได้ประมาณ ห้าหมื่น ชั่วโมง
วูชวันละบาทเท่านั้น
เราจะใช้ประมาณ
เออ
ชั่วโมงละบาท
วันละยี่สิบ นาที
ใช่ปกติเข้าคลินิกก็เท่าไหร่ทำหน้าใสสองพันห้าสามพันอะไรเงี้ยซื้อแบบเครื่องหนึ่งก็น่าจะใช้ได้แบบนาน
เออ เออ
ต้องเสียตังค์ด้วย
สี่ถึงห้า
แล้วแล้วมันมันทำ
แล้วมันต่างกันไงครับ
ตัวนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียม ส่วนตัวนั้นจะเป็นแพลทินัมจำนวน แอล อี ดี เขาจะต่างกันค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้จำนวน แอล อี ดี เขาจะเยอะกว่า
ไหนลองเปิดดู
อ้าว นี่ค่ะ
อุ้ย โอ้โห
จำนวน แอล อี ดี ทั้งหมดจะมีทั้งหมดอยู่สองหนึ่งพันยี่สิบหกดวง
อ๋อก็คือจุดนี้หนึ่งพันยี่สิบหกดวง
แต่ถ้าเป็นตัวนั้นมันจะมีหกร้อยเก้าสิบดวง
สุดยอด อ๋ออันนี้พรีเมียมกว่า
ใช่
นะครับ มีกี่สีครับเนี่ย
จำนวนแสงใช่ไหมคะ เราจะมีแสงอยู่สามแสงค่ะ แสงสีแดงจะช่วยในเรื่องของคอลลาเจนแล้วก็ริ้วรอย
เฮ้ยเฮ้ยแน่จีบกันอีกแล้วโอ้โหเผลอไปได้
แสงสีฟ้าจะช่วยในเรื่องของพวกสิวแล้วก็พวกแบคทีเรียทั้งหลายนะคะ
อ๋อครับ
แสงสีชมพูจะช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสค่ะ
เห็นไหม <laughs> บอกว่ามันมีจริง
แล้วแล้ว แล้วมันเป็น แอล อี ดี แบบเหมือนเป็นไฟธรรมดาอย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่าอะไร
เป็นแสง แอล อี ดี
ๆเขาบอกว่า
เป็นแสงอินฟราเรด
อ๋อ
อะไรนะในฝันอะ
อ่า
นาซาบอกว่าเขาวิจัยมาเลยนะ
ใช่เขาได้เขาได้รับรอง
เฮ้ย
อืมเฮ้ย
ได้การได้รับการรับรองจากองค์การนาซาว่าแสงเนี้ยมีความปลอดภัยต่อมนุษย์เรา
อ๋อ
อ๋อ
แล้วอันนี้ก็คือเขามีให้แบบว่า
ใช่ เป็นแท่นชาร์จของเขาใช่ค่ะ
แท่นชาร์จคือเสียบไปปุ๊บมันก็ชาร์จเลย
ใช่
สุดยอดอ่ะ
อันนี้ใส่แทนหมวกกันน็อกก็นอกบ้านได้ไหมครับ
ได้เลยใส่แทนหมวกกันน็อกขับวินได้เลย
พอไปถึงจะได้หล่อเลยพอดี
ใช่นะครับผมนี่ชื่อว่า Cell Return เห็นปะ บอกแล้วไม่เชื่อ
อ่ะไม่รู้ไม่รู้มันเป็นไงปีเตอร์ไปลองให้ดูหน่อยมันจะเป็นคลินิกได้ไง
ลองไหม โอเค ก็เดี๋ยวลองให้ดูว่าบอร์ดถอดออกมาจะเป็นไง
เออลองดูดิ
อืมได้
ถ้ามันออกไม่ออกมา
เดี๋ยวขอลองได้ไหมครับสมมติว่าทำไมนี่ก็ลองได้
ถ้ามัน
ลองได้เลยค่ะ
ถ้ามันออกมาไม่ดีปีเตอร์ต้องวิดพื้นอีกนะถือว่าแพ้เหมือนกัน
โอเค ได้ถ้าถ้าออกมาดีก็
อ่า
วิดพื้น เป็นจิ้งหรีด
เออ
โอเคครับทุกคนไปเร็ว แค่เช็ดก็ใส่แล้วว่าโอ้โห สุดยอดเซรั่มชื่อว่า Luxus อ่า ใส่ข้างหลังอ๋อ อุ้ย
เฮ้ย
เฮีย โอ้โห
안녕하세요
นี่ไงล่ะ
เฮ้ยมันมันแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะ
ใต้ตามันจะฟูขึ้นนะครับ
ใช่ว่ามันขาวขึ้นเลย
อืม
นะฮะโอ้โห
โอเค โอเค
มันไบรท์ขึ้นเลยอ่ะ
วิดพื้นเอ้ย ปั่นจิ้งหรีดสามสิบ ลงอันนี้ สามสิบที ใครขึ้นก่อนโดนแน่ อืม โอกาสมันดีเหลือเกิน ไปลงไป ลง ลงเลย ลงไปอีก โดนแน่ จำไว้ว่ามันมีของจริงอันนี้เอามีของจริง พอ